สำหรับใครที่แนะนำให้อุ้มดูซีรีส์จีนเรื่องตำนานรักสองสวรรค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะมันทำให้อุ้มว้าวมากเลยว้าวแรกก่อนเลยนะ คือต้องบอกก่อนว่ายังดูไม่จบ อี พี หนึ่งนะคะ ว้าวแรกคือเห็นหน้านางเอกก่อน แล้วก็คุ้นๆว่าคนนี้เขาเคยโดนดราม่าสำหรับคอนิยายของเรื่องตำนานรักสองสวรรค์ เขาบอกว่านางเอกคนนี้ที่ทีมงานเลือกมาไม่เหมาะสม ไม่สวยแบบที่เขาจินตนาการเอาไว้ในนวนิยาย แล้วหลังจากนั้นก็เจอดราม่าอีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่ชุดโบราณแล้วมันไม่เข้ากัน เพราะว่าเธอคนนี้ เป็นนางเอกสายภาพยนตร์มาก่อน คือเล่นหนังมาก่อนแล้วได้รับรางวัลเยอะมาก และว้าวอีกว้าวนึงก็คือ อุ้มชื่นชอบผลงานของเขาค่ะ คือได้มีโอกาสเห็นผลงานครั้งแรกของเขาเนี่ยคือในแอป นอ โฟร์ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยชื่อเรื่อง Better Days มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูลลี่ในโรงเรียนเนี่ยแหละ แล้วเธอเล่นเป็นนักเรียนที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วต้องเจอกับภาวะของการโดนเพื่อนบูลลี่ แล้วก็ทำร้ายร่างกายเยอะมาก มากจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันรุนแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วก็มาได้ยินทีหลังว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุดของประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตัวของนางเอกเองได้รับความนิยมมากๆ แล้วที่สำคัญคือเนื้อหาของหนังอ่ะมันสามารถตีแผ่ด้านลบของสังคมจีนออกมา จนรัฐบาลของจีนเนี่ยแทบจะสั่งห้ามด้วยซ้ำไม่ให้ประชาชนของเขาดูหนังเรื่องนี้ แต่ในที่สุดอุ้มก็ได้มีโอกาสเจอกับนางเอกคนนี้อีกครั้งหนึ่งในซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์ ซึ่งตอนแรกที่เห็นน่ะก็เอ๊ะเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมนางเอกเด็กจังเลย ซึ่งต้องยอมรับนะว่าเขาหน้าเด็กมากเลยนะคะ เขาอายุสามสิบกว่าแล้วแต่เขายังเด็กหน้าเด็กมาก ก็เล่นหนังเรื่องนั้นเล่นเป็นเด็กมัธยมได้แบบไม่ติดอะไรเลยอะนึกว่าเขาเป็นเด็กจริงๆเพราะเขาตัวเล็กด้วยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือฝีมือทางการแสดงอันเนี้ยคือพอเราถอดความแบบอคติอะไรออกไปใดๆอะสำหรับอุ้มนะดูไม่ยังไม่จบ อี พี หนึ่งนะ อุ้มรู้สึกว่าเขาเล่นดีนะ น่ารักดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูตำนานรักสองสวรรค์ อาจจะช้าไปนิดนึงนะ แต่อยากจะมาบอกเฉยๆว่านางเอกจากที่เขาโดนกระแสดราม่าต่างๆนานา ในฐานะของคนไทยที่เป็นแฟนผลงานของเขาอะนี่ไม่ติดจ้ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้เผื่อใครแปลจีนได้นะจ๊ะ แม่จีนทั้งหลายที่เป็น เอฟ ซี ของนางอยู่นะจ๊ะ บอกเลยว่าดี ฉันเชียร์ ชื่อของนางเอกคนนี้คือโจตงหยูใช่ไหมนะ อาจจะอาจจะออกชื่อผิดแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์ของโจตงหยูนะคะ อ๋อ และอย่าตกใจกับทรงผมนะคะ อาจจะสะพรึงนิดหน่อย มาถ่ายละครค่ะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะว่าเรื่องอะไร